ระออครับ ระออ กุนะกุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านครับ FC คลิปนี้จะมาพูดภาษาโซ่นะครับผม เดี๋ยวจะมีคำแปลใต้คลิปให้ชมนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนโซ่นะครับ FC ก็จะมาพูดภาษาถิ่นของตัวเองหน่อยนะครับผม ให้ลูกหลานอนาคตได้ค้นหาได้เจอการพูดภาษาโซ่นะครับ เป็นภาษาของอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร บ่าวไทโส้ สวัสดี สวัสดี ระออครับ ระออ ระออ กุนะกุได ตอนนี้ก็ มานางอินดูเจอเสียใหม่เอ้ย มานางอินดูเจอ กะตะตะเปอะนี่กะ อีจะเรียก อีจะเรียกอามุเจาะตะเกาะ พันไหนเด้ เพราะว่าสะเดาเจอ โตจะเรียกกะเจียบัดเอิดครับน้อย เจียบัดเอิด เจียยังบือ เจียนาจะไปใส่แหละ แบบใส่ก็ต้องไปใส่ เสียใหม่เอ้ย เนาะ FC เนาะ <laughs> จะในเสกระบบโทรครับ ระบบโทรไว้นะครับ ใน เพราะว่าบ่าวไทโส้กะ ไปละกุยโทรโดยตั้งแต่กำเนิด ตั้งแต่บีเบียออเนี่ยให้นะครับ ไปละกุยโทร ระบบโทร แต่เกิดแต่ดะนะครับผม กะเสกระบบโทรไว้ อย่างน้อยก็เป็นการสืบทอดสืบสานเนาะ สืบสานภาษาโทรให้ออนเอิดเตอะรุ่นก่อนเจ้า เนาะ ปราบเพื่อให้มาเอิดเจอก่อนเจ้า คนจ่วยระบบให้ตัง Google ตัง YouTube อะ ในเนาะ ภาษาโทร ภาษาในเนาะ กินะ เจือไปภาษาโทรใน จะให้ไปอนุรักษ์ดอกใน มาแน่สักมือต้องปึดปะไปเด้ โลระแนนอยู่นอนแน่ ระแนนโจตไม่นอนแน่ โรไทยเด้อครับเด้ อบุรโชอยู่นอนเด้ ก่อนเจ้า ผมเอาตะกุนี่ก็ โอ้ย โรไทยตะทาเจ้าเนี่ย อันก็ธรรมดาหรอวะ อันตามปันตามยุคตามสมัยเนาะ แล้วพัฒนาตามยุคตามสมัยครัวเนี่ย แล้วออนโรไทยนะครับ ให้กะอีออนยึดออนอะไรโรมาโทรอันกะมาเบิ้น แต่ให้มีหน้าที่มันนี่ ให้หน้าที่ให้สืบทอดดอกนะ อย่างน้อยออนอะไรระบบ คนระบบตัง YouTube ตัง Google ตังปลา ไปภาษาโทรภาษาในนะครับผม เนี่ย ไอ้จีเรียกครับ จีเรียกเนี่ย จีเรียกเอาเจาะตะเกาะเนี่ย เปิดเล่นใช่ไหม เล่นใช่นะ เจาะเหลี่ยมเนาะ เดาะนะครับ หัวไปด้วยเนาะ บัดกับปัวเมีย แต่อีรอยังกับเมีย สมัยเอ้ย ครึมเมีย ครึม ครึม เกลือ ครึม ครึม เบีย กะยาเนี่ยเด้อ บัดจือละ เจียงเลย กล้าจุดเลย โอ้ แบบเมียเนี่ย ชอบ่าวไทโส้ก็อีรอได้อย่างนี้ รออยู่แหละ <laughs> หาอันก็ดี ดอนไปบัดไว้ มาสมัยเนาะ นี่ก็อย่าจอนเจาะครับ จริกก็คือจริก ในเบะปูตัวไหน เบะปูอัน เบะเก่า เบะเก่า ปะ จอน จอน ปะ ปะเนยเจียทำไม เนยเจียทำไม ปะเนยเจียทำไม จริกกะแต่ไรเนาะ แต่ไรแต่รากะ เลยเซียนดอกไทยตรอง ไทยตะลิง แต่ไร เรียกกระเท เรียกกระทั่ง แต่ไรเนาะ สมัยเนาะ ที่นอนในเซียน มีบางอย่างเซียนเพื่ออนุรักษ์ เพื่อสวยงาม จิกะเซียนเพื่อไตนะครับ กะปัน แต่ของบ่าวไทโส้นี่กะปันส่วนหนึ่งของชีวิตเลย จริกเลย เกิดจนนางพญากะฮึบเลยจริก ฮึบจริกโลดนะ กะถือไปผูกพันแหละเนาะ ผูกพันมาไป อันกะตั้งแต่เกิดต่อไป นี่ เลยใช้อีกตัว กีตรงกะตุย ตรงกะ ก่อนงี้มีบาโต ไปลูโช ไปโรโชนะ ไปสมอสมัยเนาะ เสร็จแล้วไว้เถอะ บางท่านอาจสิยังนะ ปะฮู้ ปันสมอสะโชนี่ ในคืออาจอนี่ อาจอมือไป คอปเตอร์ คอปเตอร์ แต่แล้วเยี่ยวสิอีก หารูม หารูม หารูมอีก <laughs> นะครับผม จริกก็บึกเจียบัดมาเจีย เริ่มอีปลื้มแล้วสมัยเอ้ย จริกก็เลย แต่งกีโอ้ย จอยจ้องจ้อง แต่งกี บัดอันรอเนาะ ยังไม่เมียเนาะ บัดอันรอ อันนี้นะเจียเลย นี่ แค่น้อยมีบัดเกินเมียวางนี่เด้อ บัดกระซิว โย้ย เปียวไม่หน่อยเหรอฮะ เฮ้ย โอเคเนาะ สมัยเนาะ มีโอกาสก็ค่อยโรเอเลียนนะครับผม ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอสมัยเนาะ คลิปเมียงปลาปลากอยรบนั่นทำไม รอครับ รอ สมัย สวัสดีครับ